สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Sattayaphot Srisanarat ครับผม เสริมแหนบเสร็จก็มาจัดเลยครับผม โอ้โห เที่ยวนี้ไม่คาดคิดเลยครับ ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ น้ำหนักรวม สิบตัน สามร้อยสิบกิโลครับผม น้ำหนักรถสองตันแปดเจ็ดสิบโลครับผม น้ำหนักเนื้อที่ใส่ น้ำหนักเนื้อที่ใส่เดี๋ยวนะครับ ลม น้ำหนักเนื้อที่ใส่เจ็ดตันสี่สี่สิบโลครับ โอ้โห นี่เสริมแหนบเพิ่งเสร็จนะครับ ผมเสริมอีกแผ่นหนึ่งครับ ผมเป็นสองแผ่น ผมคิดว่าจะหนักเท่าๆกับเปลือกล่างครับผม กากสดหนักกว่าเยอะเลย เสริมแหนบมาหนึ่งแผ่นนะ โอ้โห สงสารรถมาก เอาออกก็ไม่ได้ครับผม หนักจัด
โอ้ย
ได้ปะ
แต่รถมางามแต่รถอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับปะ
สุดยอดเลยงามครับ
ครับครับ อืม หนักจัด เสริมแหนบเสร็จก็มาจัดหนักเลยเที่ยวนี้ โอ้โห มาแต่ร้อยเอ็ดครับปะ
บ้านเจ้าแม่บ้านหยัง
บ้านจานครับ
บ้านจานนี่
บ้านจานทุ่งเขาหลวงไหมครับ
โอ้บ้านจานนั่นบ้านคำบ้านจาน
แมนแมนบ้านขาวแล้วก็บ้านจาน
มาแล้วนี่บ่ลูก
แลนหนีมาแลนแทนเขาก็คือครับปะ
โอ้งามงาม
โอ้โห เที่ยวนี้ยโสธรนะครับผม จากนี้ไปจากโพนทองไปประมาณเก้าสิบกิโล ที่ลงของ หน้าลอยเลยครับ ห้าตันห้าตันหกตันก็สบายครับผม ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ โอ้ย ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม